สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้นะคะ เป็นเมนูนะคะปลาย่างค่ะทุกคน ปลาน้ำโขงนะคะ อันนี้คือปลาเผาะปลาเนื้ออ่อน เป็นปลาเนื้ออ่อนนะจ๊ะทุกคนเราเอามาย่างจ้ะ ปลาดุกด้วยนะคะนี่ปลาดุก ปลาจากธรรมชาติเลยนะคะ ทุกคน จากแม่น้ำโขงเลยนะคะ อันนี้เป็นปลาน้ำโขงจ้า ธรรมชาติล้วนๆจ้ะย่าง เห็นไหมคะทุกคนน่ากินมาก กำลังย่างแบบ สดๆเลยนะคะ ทุกคนยังเหลืออีกจ้านี่ ยังไม่หมดเลยนะคะ ได้สองเตาเลยนะจ๊ะ เป็นปลาเนื้ออ่อนค่ะทุกคนปลายอนก็ได้ค่ะ ทุกคนเขาเรียก ปลายอนปลาเนื้ออ่อน นะคะหรือว่าปลาเผาะนะคะเขาจะเรียกกัน รอกินนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ดังซ่าๆแล้วค่ะทุกคน จะได้ที่หรือยังนะ ดูนะ เริ่มแล้วจ้าว้ายเริ่มสุกแล้วค่ะทุกคน ดูนะจ๊ะ อาหารเย็นจ้าอาหารเย็นวันนี้ ดูค่ะทุกคนน่ากินมากเลยค่ะ ย่างแบบร้อนๆนะคะ หนังมันจะติดนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบ เป็นปลาเนื้ออ่อน แต่ชิมนะจ๊ะ น่ากินไหม ค่อยๆย่างนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบให้มันสุกเรื่อยๆ จะสุกเรื่อยๆนะจ๊ะทุกคน นี่ เราค่อยๆพลิกไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า ไม่อยากให้มันติด กับเหล็กย่างนะคะ ถ้าติดเหล็กย่างแล้วมันจะ พลิกยาก นี่อันนี้เป็นปลาดุกเลยนะคะปลาดุกตัวใหญ่เบิ่มเลยค่ะทุกคน ตัวใหญ่เป้งๆเลยนะคะนี่ ปลายอนปลาเนื้ออ่อน จ้า ร้อนๆกินหน้าหนาวจ้าทุกคนโอ้ยสุดยอดจ้า มีลาบด้วยนะจ้าวันนี้มีลาบปลา แซ่บๆกินกับส้มตำ สุดยอดมากเลยจ้ะทุกคน เห็นไหมคะพอเราย่างนานนะมันก็จะติด เราต้องรีบพลิกนะคะพลิกไม่ให้ มันติดกับเหล็กย่างนะจ๊ะ ปลาดุกตัวใหญ่เลยว้ายเริ่มสุกเลยจ้ะทุกคน ไฟข้างล่างก็ร้อนแล้วอุจ้า แต่แซ่บนะทุกคนเนาะ น่ากินมากเลยจ้า มาเด้อ กินข้าวแลงนำกัน นี่ เราต้องรีบพลิกค่ะ เดี๋ยว เห็นไหม หนังมันติดน่ะ นี่ เดี๋ยวก็สุกจ้า เดี๋ยวก็สุกแล้วจ้า มาเด้อ มาเด้อ เย็นนี้มากินด้วยกันจ้า ลาบปลาตองนะ มีลาบปลาตอง แล้วก็มีไส้กรอก ไส้กรอกย่าง แล้วก็ปลาย่างนะคะ ปลายอน ปลาเนื้ออ่อนย่างจ้าทุกคน เด้อ มากินนำกันจ้า น่ากินไหมคะ ดูค่ะ จ้าจ้า ว้าย หิวข้าวเลยจ้า มา มา มา
บอกว่าชวนเขาเจ้ามากินข้าวพี้
บอกแล้ว
เหรอ
เขาบอกว่า
โอ้ มันหลายคนนะ
หลาย มีจังได๋กินจำนั้นเด้